พี่หมากคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เขาลืมไปแล้วมันนานเกินฮะเลย
ผมไปไหนเนี่ย
มันย้อนกลับไปเดือนหนึ่งก่อน
อ๋อ
เออเรื่องมันจะค่อยๆมาปัจจุบัน
โอเคมาละครับผมก็ <laughs> ปกติครับปกติมากเลยแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยๆกันครับ
อาของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ไม่มีอะไรมากมายเลย อะไรนะ
ของขวัญพิเศษ
เออ ไม่มีเลยครับ
อา
แหวนป่ะ
ทำไม
ไม่มีเลย
เออ
แหวนไม่ใช่
แหวนไม่ใช่ไม่มีก็มีของขวัญแหละก็ทุกโอกาสก็ให้ของขวัญแหละครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าเราก็
อา
ช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆแล้วก็แค่มีเวลาให้กันนี่พอมากแล้วครับดี
อืม อืมจริงๆ
ทาง
มากแล้วครับ
อย่างคู่เราเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นว่าแบบเพราะมันสุกงอมแล้วความรัก
นู้นเองเขา
อ่า
เนี้ยว่าแบบวาเลนไทน์มันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
ไม่มีฮะ
ไม่มี
อา
<laughs> ไม่มี
ทางนู้นเขาไม่ได้แบบอยากได้หรือว่าอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
เออเออเขาก็คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับเราผ่านมาหลายปีแล้วเนาะผมว่ามันก็ชุ่มฉ่ำไปมากๆแล้วล่ะ
อา อา
นะครับผมก็กลับมาอยู่ในสถานะที่มัน stable มั่นคงอย่างนี้เรียบๆดีกว่า
อืม อาอยากอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงแบบอยากใช้ชีวิตคู่หรือว่าไงคะ
อืม
อันนั้นอยากอยู่แล้วครับผม
อา
อันนั้นคืออนาคตอยู่แล้วครับ
อา
นะฮะ
แต่นี่คือเขาอยากให้พาไปเที่ยวหรืออะไรพี่หมาก
พาไปวัดเมื่อไหร่ครับ
ไม่เหมือนแบบว่าอยากอยู่ด้วยกันอะไร
อ๋อใช่อยากอยู่ด้วยกันแค่มีเวลาให้กันก็ดีมากแล้วจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายเร่งถ่ายละครมากเลยแล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
อืม
เออใช่ใช่
อาแต่ความหวานคือไม่เคยลดเลย
ระหว่างสองเราไม่เคยลดเลยฮะ
อา <chuckles>
อืมจริงๆมีงอนกันบ้างไหมคะเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยมีให้กัน
โอ้ย ไม่มีเลยไม่มีเลยครับเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกันนะเนาะ
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างหาเวลาอุ้ยขอโทษครับต่างคนต่างหาเวลามาให้กันมันก็แค่นั้นมันก็พอใจมากๆแล้ว
มันเป็นการวางแผนอยู่แล้วไหมคะว่าแบบในปีหนึ่งเราต้องทำงานกันเท่านี้แล้วค่อยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเท่านี้หรือว่ายังไงคะ
ก็มันก็เป็นแผนเล็กๆเองครับผมเราก็ plan กันว่าปีนี้เราจะไปไหนไปเที่ยวไหนบ้างเท่านั้นเอง
อืม อืม
นอกนั้นเราก็นั่นแหละใส่เต็มที่กับการทำงาน
เรามีเคล็ดลับยังไงแบบไม่มีงอนไม่มีทะเลาะกัน
อา
มันก็ไม่ใช่ไม่มี <laughs> มันก็มีแต่ว่ามันก็เราผ่านกันมาหมดแล้วอ่ะเรา
อา อืม
มันงอนกันไปหมดทุกเรื่องแล้ว
มันก็เลยเล็กๆไปเลย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กๆทั้งนั้นเลยครับ
อื
เพราะฉะนั้นเรารับมือได้แล้วอ่ะเราก็จะไม่ทำให้เขางอนเขาก็จะไม่ทำให้เรางอนแค่นั้นเอง
ม อา
เห็นล่าสุดมีงอนกันเรื่องรถ เราที่เสียบนทางด่วนไอ้
อีกแล้วเหรอ
ยางแตกอ่ะ
อ๋อ
ที่เขารู้สึกว่าขายสักทีเถอะพี่หมากแล้วซื้อใหม่
อีกแล้วเหรอคะพี่หมาก
<laughs> ยางแตกไหมอันนั้นรถใหม่แล้ว
อ่า
รถใหม่แต่ว่าซวยครับ
อ่า อ่า
ไปขับรถไปเหยียบ ไอ้ตะปุ่มขึ้นมาครับผม
เออเออเออ
หน้าร้านปะยางเลยผมไม่รู้เขาวางยาผมหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเราอยาก
หน้าร้านปะยางเลยแตกตุ้มอ้าวร้านปะยางอยู่ทางซ้าย
อ่า
ไม่อันนี้คือรถใหม่
รถใหม่ครับ
ที่ซื้อเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
อืม
เออ
เราอุตส่าห์ให้คิมนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถคนแรกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะโคตรร้อนเลยครับโคตรร้อนเลยวันนั้นนะฮะ
อ่ะ จริงๆเรา
ก็ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปร
เอ
รถใหม่เนอะยังไงมันก็ต้องได้โดนแค่นี้มันก็โอเคแล้ว
จริงๆเขามี complain เกี่ยวกับเรื่องรถมาเพราะว่าคู่รักคู่เราจะมีแต่เรื่องรถตามไปเหนือรถก็พัง
เอาบ่น
รถพัง
ต้องให้คิมเข็นอันนี้คิมยางแตก
รอบนี้ก็บ่นว่ากระด้างกระด้างหน่อย
เออ
ก็นะ
ก็เรามันสายลุยครับ เราไม่ได้สายสบายนะ
แค่ดังกัน
ฮะเราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบเขาก็มีรถที่สบายมากๆอยู่แล้วคันหนึ่งเราก็มีรถที่เอาไว้ไปลุยกัน
อืม
อยากใช้ก็ใช้ขับไปลุยกันเท่านั้นเอง
แม้แต่คันนี้หลังจากยางแตกแล้วคือให้โชคเลย
ให้อ๋อ <laughs> เอารู้ดี
ถูกหวยเลยเหรอฮะทะเบียนรถ
ถูกหวยแม่บ้านถูก
อ๋อเราไม่ได้ถูก
อ่า เราไม่ซื้อ
เราก็ถูกครับ
อ่า
อ๋อถูกด้วย
ถูกด้วยถูกด้วยก็นั่นแหละนิดหน่อยฮะ
อ๋อ
ซื้อเพราะว่ายางแตกนี่เหรอคะ
อะไรครับ
ซื้อเพราะว่ายางแตก
ซื้อเพราะว่ายางแตกหรือว่าซื้อเพราะรถใหม่
ซื้อรถ ซื้อเพราะรถซื้อเพราะรถใหม่ฮะ
อ๋อ
เขาบอกว่ารถใหม่จะให้โชค
ก็เลยตามทะเบียนรถหน่อย
ใช่ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกนะล่าสุดโด
อ่า
นเขาบอกว่าราศีมีนนี่จะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลข
เออ
อ่า
ซื้อยับเลย
อ่า
แป๊ก
อ่าตอนนี้ถูกเยอะไหมคะ
ตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ตอนถูกเยอะไหมฮะ
ตรวจก็ไม่เยอะไม่เยอะครับกรุบกริบกรุบกริบ
ถูกดี
นะกรุบกริบ
คิมแซวว่าหมากตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ก็ตื่นเต้นไงเราก็หาอะไรตื่นเต้นทำเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชวนแบบผู้กำกับชวนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เนี่ยอยู่เขาเฮ้ยมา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 อย่างเงี้ย เราก็ลุ้นเหมือนคนทั่วไป
มี
ไม่เด็กต่างจังหวัด
คนทั่วไปเลย
อ่า
ฮะ
มีที่เด็ดไหมคะมีแบบว่าสารเสริญที่แบบเด็ด
ไม่มีครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
อยากรู้ไง
ไม่ขนาดนั้น
เออ
อืม
เพราะสีสันในชีวิตเนาะ
อ๋อแต่ยัง
ใช่ให้หัวใจมันได้สูบฉีดหน่อย
อืม
ฮะ
แต่อย่างล่าสุด
พี่หมากอย่างอาทิตย์หน้าจะขึ้นเลข3แล้วแต่คนหลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
เฮ้ย เรา
ตกใจมันกับเลขนี้หรือแต่หน้าเราสวนทางอายุนะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ ดูแลตัวเองดีฮะ
อ่า
<laughs> มีคนดูแลดีด้วยฮะเอ้ย ก็เราก็จริงๆนะเราก็ดูแลตัวเองดีขึ้นมากๆแหละจากเมื่อก่อนนะครับผมก็เราก็ใส่ใจในเรื่องนี้ก็อยากจะให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นของขวัญสำหรับ
กูไม่ใช่อำเภอ
แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่ดูผลงานเราอ่ะเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีอ่ะนะเราก็อ่ะเป็นของขวัญให้เขาดีกว่า
อ่า อ่า
แต่หลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
เออจะไปนะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะอย่างเมื่อกี้ในเรื่องก็ใส่แว่นก็ยังดูเด็กลง
จริง ใช่
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ เออ ยังไงดีอ่ะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ
อ่า
<laughs> เออ
เพราะหลังๆละครเราก็ดูเหมือนจะย้อนวัยให้เราย้อนไปแบบมัธยม
ขาสั้นตลอด
เออก็ดีนะก็ดีถือว่าเราได้หลายลุคดีครับก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังก้ำกึ่งไง
อ่า
จะโตก็ได้จะเด็กก็ได้ก็
อืม
ถือว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่า
เรามีแผนไหมคะวันเกิดอยากทำอะไร
อ่า
กลับบ้านครับไปขึ้นบ้านใหม่
อ่า
อ๋อ
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ต้องชวนไปอยู่แล้วล่ะเนาะ
แน่นอนฮะ
คุณคิมเบอรี่
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่น
ใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะเราก็แบบ
ไม่ตอบ
อ่า
ไปฉลองหน่อยครับ
อืมแต่ว่า30 ยังแจ๋วไหมคะ
ตกวัน
30แจ๋วมาก
เดี๋ยว
<laughs> เรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผม
อ่า
เออ
หมากขึ้นบ้านใหม่วันเกิดตัวเองเลยไหมคะ
เออใช่ใช่ครับ
อ่า
อ๋อถือเลิกเดียวกัน
ใช่
เห็นโพสต์แคปชั่น30 day to go นี่คืออะไรอะคะ
อันแน่ 30 Days to go เนี่ย คือเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างนะครับผม
อืม
ทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าอีก30วันเดี๋ยวรู้กันนะฮะ
อ่า
ธุรกิจด้วยกันธุรกิจนะฮะ
ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นอะไร challenge เราสองคนนั่นแหละที่แบบ เดี๋ยวรู้นะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยรอลุ้น
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรา
รอลุ้นรอลุ้น
challenge กันเอง
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ล่าสุดเห็นคิมแบบนอนไม่หลับ
โอเค
ใช่ครับ
เป็นเขาป่วยหรือว่ายังไงครับที่นอนไม่หลับ
เริ่มแก่แล้วแหละเนี่ย <laughs> เราเล่น คือเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับ
อืม
มาหลายคืนติดกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ เขาหลายอย่างอ่ะคิดมากหนึ่งหรือว่ากินวิตามินเยอะไป
อืม
สองวิตามินแบบบำรุงเยอะไงนึกออกไหมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามก็คือฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็ชอบกินกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลยเอ๊ะนึกไม่ออกเราก็พยายามหา
อาการหนักขนาดไหนฮะ
อาการหนักคือเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอะลุกขึ้นมาตี 4อย่างเงี้ย ใช่คือก่อนหน้านั้นอะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตี 4แล้วก็เอ๊ะยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วอย่างเงี้ยครับผมถ้าใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้
ต้องมี check up มา
อันนี้คือไปหาหมอ
นะครับเพราะว่า
อันนี้ไป check up มายัง
ฮะ
ไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าพี่สาวอ่ะพี่สาวว่าพี่เคยเป็น
อืม
นอนไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะ ฮอร์โมน
อ่
คนมีอายุ
ในช่วงวัย
ไม่ใช่มีอายุหรอกคนที่โตขึ้น
คนมีอายุคนมีอายุอีกแล้ว
อ่า
คนที่โตขึ้นเขาจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เขานอนไม่หลับ
เรามีส่วนช่วยไงบ้างคะ
เราเป็นห่วงขนาดไหนเป็นห่วงไงบ้าง
เราไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เราถ่ายละครหนักเหนื่อยมากเลยเนี่ย ก็ช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยก็ให้คิดนิดนึงว่า คุณกินอะไรไปบ้าง หรือว่าวันวันหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ออกกำลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำอย่างเงี้ยเราก็ช่วยคิดเหมือนกันเราก็ เปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับผมใช่ใช่
โอเค
หมากค่ะขอถามเพิ่มนิดนึงมันมีหลายๆเว็บชอบแซวเราว่าเราอะหน้าเหมือนคิมเลยแบบพอตัดต่อหน้าอะไร
โอ้
เคยเห็นไหม
โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอโอ้ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็น่าลุกขึ้นกันมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลย <laughs> ก็ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละขอบคุณ
ดีเพราะว่าเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มกลายแบบ
มันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้ว
เออ
มันต้องใช่แล้ว
ไม่น่าไม่มีคนหน้าเหมือนเราเลย
คือหน้ากลายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเนื้อ
<laughs> หน้ากลายอยู่ใช่เป็นวิวัฒนาการอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
โอเค
<laughs> โอเคครับ
ครับ